สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอาจารย์ยานิสาจันเสงนะคะรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันข้อคิดหรือสาระดีๆในช่วง10 นาทีนี้นะคะ โดยความสนใจส่วนตัวของอาจารย์ยานิสาเองนะคะอาจารย์ยานิสาเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยพายัพค่ะแล้วตอนนี้กำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาเอก ซึ่งตั้งแต่ระดับปริญญาตรีปริญญาโทแล้วก็ปริญญาเอกเนี่ยตัวดิฉันเองมีความสนใจโดยเฉพาะเลยในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของคนนะคะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้มีโอกาสได้บรรยายในเรื่องของเหลียวหลังแลหน้าการพัฒนาศักยภาพผู้รับใช้ของสภาคริสตจักรในประเทศไทย ถ้าเราจะพูดถึงทรัพยากร มนุษย์ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในโลกนี้นะคะเรามีพื้นฐานความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า มนุษย์เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากที่สุด เป็นสื่อที่ดีที่สุดเพราะว่าเป็นสื่อที่สามารถสร้างความรักก็ได้สร้างความเกลียดชังก็ได้แต่ประเด็นที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นคือเมื่อมนุษย์แต่ละคนเกิดมาในโลกนี้มีความแตกต่างกันเราจะทำอย่างไรให้ชีวิตของเราเองเป็นท่อพระพรหรือเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเสริมสร้างทุกคนให้เป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในการดำรงชีวิตอยู่บนโลกนี้แน่นอนค่ะก่อนอื่นเราจะเริ่มด้วยการที่มีข้อคิดหรือพระวจนะที่จะนำมาหนุนใจทุกท่านในวันนี้สำหรับเด็กๆและก็เยาวชนนะคะซึ่งโดยส่วนตัวแล้วอาจารย์ยานิสาเนี่ย มีความสุขกับการที่จะร่วมงานกับเด็กและเยาวชนนะคะในวันนี้นะคะขออนุญาตอ่านนะคะว่ามีข้อคิดดีๆจากพระธรรม1ทิโมธี บทที่4นะคะข้อ7และข้อ15ถึง16นะคะได้กล่าวไว้ว่า จงฝึกตนในทางธรรมจงปฏิบัติหน้าที่เหล่านี้โดยถือเป็นชีวิตจิตใจ เพื่อความเจริญของท่านจะได้ปรากฏแก่คนทั้งปวง จงเอาใจใส่ทั้งตัวท่านและคำสอนของท่าน แน่นอนค่ะการที่เราจะดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้นะคะมันจะต้องมีหลักที่เราจะต้องยึดนะคะการพัฒนาศักยภาพความเป็นมนุษย์หรือศักยภาพของคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้นะคะอาจารย์ยานิสามาบรรยายเกี่ยวกับในเรื่องของผู้รับใช้หรือศิษยาภิบาลซึ่งเป็นผู้นำในศาสนาคริสต์ในสังคมไทยนั้น ประเด็นคำถามที่น่าสนใจคือเราจะมีวิธีการในพัฒนาทรัพยากรบุคคลเหล่านี้อย่างไรให้เป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ไม่ก้าวสู่ความเป็นผู้นำที่เสื่อมแต่พัฒนาตัวเองมาสู่การเป็นผู้นำที่ดีแต่ดีในที่นี้ก็ยังไม่ถึงที่สุดใช่ไหมคะแต่เรายังมีความมุ่งหมายในอนาคตหรือทิศทางในอนาคตว่าเราฝันที่อยากจะเห็นผู้นำที่เป็นผู้รับใช้หรือศิษยาภิบาลในสังคมไทยเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ความยิ่งใหญ่ในที่นี้นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเองใช่ไหมคะแต่เราทำเพื่อที่จะถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เกร็ดเคล็ดลับอย่างหนึ่งของความเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ได้คือการที่แต่ละคนจะต้องหันกลับมามองดูตัวตนของตนเองก่อนค่ะนะคะ โดยนักทฤษฎีในเชิงวิชาการหรือว่าในเชิงวิชาการทางด้านนิเทศศาสตร์นะคะการที่เราจะทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้เราจะต้องหันกลับมาทบทวนชีวิตและจิตใจของเราก่อนมันเป็นบุคลิกลักษณะมันเป็นนิสัยมันเป็นพฤติกรรมที่เราจะแสดงออกซึ่งพลังชีวิต จากการที่อาจารย์ดนิสาได้ทบทวนหนังสืออ่านตำราเกี่ยวกับความเป็นผู้นำศาสนาที่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้นะคะ หัวใจที่สำคัญคือการที่ผู้นำเหล่านั้น จะต้องดูแลตัวเองให้มีความคิดให้มีคำพูดให้มีการกระทำที่ตอบสนอง ตามคำสอนในพระวจนะหรือในพระคริสตธรรมคัมภีร์ซึ่งเป็นคำสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่สอนเราไว้ตั้งแต่เราเกิดจนเราตายจากโลกนี้ไปพระคัมภีร์เป็นเหมือนกับ สิ่งที่นำทางเราว่าเราควรจะประพฤติปฏิบัติตนอย่างไร มีนักวิชาการทางด้านนิเทศศาสตร์ค่ะน่าสนใจมากเลยเขาทำการวิจัยนะคะว่าคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตนี้อยู่ที่ไหนใครๆก็ไม่รักนะคะหรือทำอะไรก็ไม่เคยประสบความสำเร็จเพราะอะไรรู้ไหมคะ มากกว่า 90% ของกลุ่มผู้นำเหล่านี้มีความบกพร่องทางลักษณะนิสัย นั่นหมายความว่าอะไรคะการที่เราพร่ำสอนคนอื่นให้เดินตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเราสอนคนอื่นให้ประพฤติปฏิบัติเป็นคนดีตามที่ในพระวจนะได้สอนเอาไว้ เราสอนคนอื่นได้แต่เราทำไม่ได้นี่คือหลุมพรางของความเป็นผู้นำ ฉะนั้นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องเริ่มหันกลับมามองในตัวเองด้วยการพัฒนาความสามารถทางการสื่อสารหรือ communication competence เรามีความเชื่อว่าความสามารถทางการสื่อสารนั้น ผู้นำศาสนาสามารถสื่อสารกับตนเองได้อย่างเข้าอกเข้าใจ และใช้การสื่อสารเป็นเครื่องมือในการสร้างสัมพันธภาพหรือ relationship กับผู้อื่นในสังคมได้เราเชื่อว่าคนที่มีความสามารถทางด้านการสื่อสารจะทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิต 4 อย่างด้วยกันค่ะ อย่างที่ 1 จะเป็นผู้นำที่มีความสามารถในการจัดการตนเองได้ ไม่ว่าสถานการณ์ชีวิตจะเลวร้ายจะตกทุกข์จะติดเครียดหรือตกอยู่ท่ามกลางปัญหาความขัดแย้ง เขาจะมีพลังในการที่จะจัดการกับตัวเองได้ 2. เขาจะมีความสามารถในการพัฒนาความสัมพันธ์ ซึ่งความสัมพันธ์นี้จะส่งผลต่อการทำวิชาชีพหรือหน้าที่การงานในสังคมด้วยเช่นกันนะคะ นั่นหมายความว่าเขาจะมีความสามารถในการสร้างความรัก ถ่ายเทความรัก ความห่วงใย การดูแลผู้อื่นจากพลังในการจัดการของตัวเอง พลังนั้นจะถูกถ่ายทอดสู่สัมพันธภาพที่งดงามกับคนอื่น ประการที่ 3 เขาจะมีความสามารถในการพัฒนาวิชาชีพอย่างไม่หยุดยั้ง นี่คือศักยภาพหรือ potentiality ที่ไร้ขีดจำกัด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ค่ะ และสุดท้ายถ้าเราจัดการตัวเองได้ เราอยู่ที่ไหนใครๆก็รักหรือมีสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่นได้ เราพัฒนาวิชาชีพหรือการทำภารกิจของเราอย่างไม่หยุดยั้ง สุดท้ายจะส่งผลถึงความสามารถในการที่จะดำรงตนเองอยู่ในสังคม และสร้างวัฒนธรรมที่ดีงาม ก่อให้เกิดความสุขและความดีงามขึ้นในสังคมค่ะ นี่คือหัวใจของการสื่อสารว่า ผู้นำศาสนาที่ยิ่งใหญ่คือผู้นำที่มีความสามารถในการสื่อสาร การสื่อสารในที่นี้ก็เริ่มต้นนับหนึ่งจากการจัดการตัวเองก่อน คือยึดในคำสอนแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามด้วยความซื่อสัตย์ และความซื่อสัตย์ก็เป็นอีกหนึ่งหัวใจค่ะ ทุกท่านทราบไหมคะว่า มีนักวิจัยที่เขาสนใจว่าคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในโลกนี้ หรือ highly effective people เขามีคุณลักษณะอะไรในชีวิตของเขา ปรากฏว่าจากผลการวิจัยทั่วโลกนี้นะคะ คุณลักษณะที่สำคัญที่สุดที่คนในสังคมโลกต้องการ และในสังคมไทยด้วยเช่นกันในปัจจุบันนี้นะคะ คือความซื่อสัตย์ค่ะ หรือ integrity ความซื่อสัตย์นี้ เราต้องหันกลับมาทบทวนตัวเองว่าคนที่ไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองแน่นอน อาจจะคิดลบนะคะ ไม่ซื่อสัตย์ต่อความคิด ไม่ซื่อสัตย์ต่อคำพูด ไม่ซื่อสัตย์ต่อการกระทำของตัวเอง ไม่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่การงาน ไม่ซื่อสัตย์กับการดำรงชีวิตในการที่จะเป็นท่อพระพรและเป็นแบบอย่างที่ดี หรือการทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอื่นได้เห็นถึงพระพรหรือความรักของพระเจ้า นี่คือหลุมพราง นี่คือกับดัก นี่คือจุดบกพร่อง ผู้นำคนใดก็ตามถ้าไม่สามารถซื่อสัตย์หรือไว้วางใจตัวเองได้แล้ว ก็เป็นผู้นำที่ไม่น่าเชื่อถือ เป็นคนที่คนอื่นไม่ไว้วางใจ เป็นอุปสรรคสำหรับการทำพันธกิจในปัจจุบันและการดำรงชีวิตของมนุษย์ทั่วไปด้วยเช่นกันนะคะ สุดท้ายนี้ถ้าใครอยากจะถามอาจารย์ยานิสาว่าเกล็ดเคล็ดลับ หรือทิปส์ในการที่จะดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข และประสบความสำเร็จนั้น เราจะต้องทำอย่างไรบ้าง อาจารย์ยานิสามีข้อแนะนำดังนี้ค่ะ ลองเปรียบชีวิตของเราเป็นเหมือนต้นไม้ต้นหนึ่ง ท่านเป็นต้นอะไรคะ อาจารย์ยานิสามีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งเขาบอกว่า อาจารย์ครับผมเป็นต้นถั่วงอก เนื่องจากว่าชีวิตของเขานั้นเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด อาจารย์ยานิสาก็บอกว่า คุณมีความสุขมากเลยอย่างน้อยชีวิตของคุณก็ยังได้งอกเงยขึ้นมา แต่มันจะไม่หยุดแค่เท่านั้นคุณอาจจะเจริญเติบโตขึ้นไปเป็นต้นโพต้นไทรที่ให้ความร่มเย็นเป็นต้นกุหลาบเป็นต้นกล้วยที่สามารถกินได้ทั้งผลที่สามารถใช้คุณค่าของใบตองที่ลำต้นหรือปลีก็เอามาแกงได้นั่นหมายความว่าชีวิตเราไม่ได้หยุดแค่นั้นกว่าที่เราจะตายจากโลกนี้ไปเราสามารถสร้างคุณค่าได้อีกเยอะแยะมากมาย ถ้าเราเปรียบเสมือนเป็นต้นไม้ต้นหนึ่งท่านเป็นต้นอะไร ที่จะสามารถเจริญงอกงามและเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนต้นไม้ต้นนี้จะมีส่วนประกอบสำคัญอยู่2ส่วนเท่านั้นค่ะสำหรับความเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่หรือการใช้ชีวิตที่มีความสุข 1. การให้ความสำคัญที่รากแก้ว รากแก้วและรากฝอยต่างๆเปรียบเสมือนกับ your characters your characters คือคุณลักษณะพื้นฐานที่จะส่งผลต่อเป็น personality หรือเป็นลำต้นหรือเป็นร่มไม้ที่สมบูรณ์แข็งแรง character นี้จะต้องมี 3 อย่างที่สำคัญคือ 1. ต้องมี belief and value belief and value คือการมีความเชื่อและการให้คุณค่าที่งดงามในการใช้ชีวิต 2. จะต้องมี effective living คือการใช้ชีวิตที่ทรงประสิทธิภาพตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนก็มีความสุขและมีพลังอยู่เสมอพร้อมจะทำสิ่งดีๆเสมอและสุดท้ายต้องมี the golden rules จะต้องมีกฎทองหรือกฎหลักอะไรก็ตามที่ยึดในชีวิตอย่างเช่นอาจารย์ยานิสาเหมือนกันกฎทองก็คือพระวจนะทุกอย่างที่ปรากฏในพระคัมภีร์แต่สิ่งที่ยึดมากที่สุดคือ2ข้อใหญ่ 1. รักพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจแล้วเราจะทำตัวเองให้มีคุณค่ากับคนอื่น 2. จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง นี่คือพื้นฐานของ characters ที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นลำต้นเป็นดอกใบที่ทุกคนจะเห็น personality หรือบุคลิกลักษณะของเราถ้าเรามีรากแก้วรากฝอยที่แข็งแรงลำต้นของเราจะแข็งแรงเป็นบุคลิกลักษณะเป็น personality ที่ทุกคนเห็นได้3อย่างชัดเจนก็คือ 1. จะเป็นคนที่มี mental attitude ในเชิงบวก คือมีทัศนคติที่ดี 2. มี people skill นั่นหมายความว่ารักตัวเองรักคนอื่นและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขทักษะในการอยู่ร่วมกันสร้างสุขร่วมกันและสุดท้ายเป็นคนที่มี win-win mindset คือหมายความว่าเวลาจะทำอะไรก็ตามไม่เอาเปรียบคนอื่นและเมื่อมีใครมาเอาเปรียบเราก็มีบทเรียนที่ดีที่จะอยู่ร่วมกันสอนซึ่งกันและกันได้ อยากจะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่จงนำตัวเองให้ประสบความสำเร็จ นะคะแล้วสุดท้ายเมื่อเราสร้างพลังในตัวตนของเราเมื่อคนอื่นเห็นคนอื่นก็อยากจะเดินตามและอยากจะรับพลังและสุดท้ายมหัศจรรย์ที่สุดคือถ้าเราสามารถสร้างคนที่เดินตามให้เก่งกว่าเราดีกว่าเรานี่คือสุดยอดของผู้นำในสังคมปัจจุบันค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ